ไปเต้นอะไรก็ได้ฮะเต้นอะไรก็ได้ ไป ไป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 
ฉันคือพรหม
ไป
ไม่รู้
ไปไป
หนูชนะไม่ท่าเต้นไหมพี่นุ้ยท่าเต้นยังไง
ไป พี่หยุดเพลงก่อนหยุดเพลงก่อนหยุดเพลงก่อน จริง ๆ ถ้าผ่านยัง ผ่านหรือไม่ผ่าน
ไม่มันมีท่าเต้นเพลงพี่นุ้ยไหม
ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน
ผ่าน
ทางนี้ก็ให้ไม่ผ่านเหรอฮะ แต่ถ้าเต้นด้วยจะผ่านไหม ก็ไม่ผ่านเหรอ
ไม่ไม่ไม่ผ่านเหรอครับ
อ๋อ เออเขายังไม่ผ่าน
ก็ไม่ผ่านครับ ก็ไม่ผ่านก็ไม่ผ่าน
เบามากเลยอ่ะ จริง ๆท่ามันมันไม่ต้องเอาท่าไม่ต้องเอาท่าของแบบว่าของเจ้าของเพลงหรอกเพราะว่าเจ้าของเพลงก็จำท่าเต้นตัวเองไม่ได้แล้วเพอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฟรีสไตล์
ฟรีสไตล์เลย เมื่อกี้กล่องบังนะฮะ มาตรงกลางฮะ
กล้องบังโอ้โห
มาตรงกลางฮะ เชิญฮะ เชิญมาตรงกลางฮะ อะไรนะ
เนี่ย
มาเลยเต้นด้วยกันเลย
ก็ได้ ฮะ อยู่ข้างหน้าเหรอครับ
เออ
เอ้า
หนูนิวจะช่วยไหม
เอามาอยู่ข้างหน้ากับหนูก็ได้วันนี้
คงต้องช่วยแล้วล่ะ เออ
โอเค
ตอนเนี้ยลูกทีมคุณถามว่าลัคกี้จริงไหม
ครับหนูโดนด้วยเลย
ผ่านไหม ไม่ผ่าน ไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นต้องเต้นให้ผ่านให้ได้ฮะ เพลงมาครับ
หนูเต้นตามเฮียเฮียเต้นเลยหนูเต้นตาม
ไอ้
คิดไม่ออกอ่ะ
พี่ไม่ออกไม่เกิน
โอเค ผ่านไหมฮะ ไม่ผ่าน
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 ผ่านเถอะครับผ่านเถอะ
อยากเห็นดีเจนุ้ยเต้นใช่ไหมฮะ
อะ
นี่
อะไรนะ
อยากเห็นดีเจนุ้ยเต้นด้วย signature พี่นุ้ย
ยังไม่ผ่านเลยครับ พี่นุ้ยยังไม่ผ่านเลยอยากเห็นพี่นุ้ยเต้นด้วยได้ไหมครับ
อะไรนะ ท่านผู้บริหารว่าไงฮะ
สามคน
ให้หนุ่ยเต้นด้วย
สามคนครับพี่พี่นิวอยู่ตรงกลางเลยครับ
ได้ฮะได้ได้ได้ฮะ ไม่เป็นไร ต้องเต้นด้วยกันฮะ ต้องเต้นด้วยกันอุ้ยอย่าอยู่ข้างหลังสิฮะอยู่ข้างหน้า ต้องอยู่ข้างหน้า ต้องอยู่ข้างหน้าฮะ โอเคโอเค เอาเพลงมาครับเพลงมา
และฉันก็
ฉันคือพรหมจรรย์ไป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 ผ่านค่ะผ่านไปแล้วถ้าผ่านขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว